สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ Go Green ครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญ ดร.ปิ่นสักก์ สุรัสวดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หัวข้อของการพูดคุยในวันนี้ครับ จับตาชีพจรโลกผ่านชะตาชีวิตปะการังฟอกขาวในไทย ผมถือว่าเรื่องราวของปะการังฟอกขาวนี้อัปเดตที่สุด เพราะว่าท่านอธิบดีจะมาเล่าให้ผู้ชมฟังเองเลยครับ
ครับ
ยังไงครับ
ครับก็ขออนุญาตใช้สไลด์ได้ไหมฮะใช้รูปให้เห็นก่อนเลยนะครับเพราะว่าเรื่องแรกนะฮะที่เราอยากจะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ
ได้ครับ ครับ
วันนี้เราบอกว่าโลกร้อนนะครับมันมีศัพท์ใหม่ที่เขาบอกมาว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่ร้อนแล้วมันเดือด
มันเดือด
มันเดือดแล้วมันเดือดยังไงแล้วมันเดือดร้อนใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนเราจะลงไปว่ามันเดือดร้อนใครบ้างแล้วมันเดือดยังไงเนี่ยผมอยากปรับความเข้าใจนิดนึงคือตอนนี้
ครับ
มนุษย์เราเนี่ยครับสิ่งมีชีวิตเราเนี่ยอยู่ในโลกเนี่ย เราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าสมดุลพลวัตนะครับเราอยู่ด้วยความพอดี
ครับ ครับ
พอดีเนี่ยมันแปลว่าร้อนไปก็ไม่ดีเย็นไปก็ไม่ดี
ครับ
น้ำมากไปก็ไม่ดีน้ำแล้งไปก็ไม่ดี
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะก่อนเราจะพูดถึงตัวปัญหาเนี่ยฮะเราเข้าใจกันว่าคำว่าโลกเดือดเนี่ย มันมีคำว่าโลกรวนซ่อนอยู่ด้วยนะฮะอย่างเราให้เห็นข้างบนเนี่ยฮะ
ภาพนี้ใช่ไหมครับ
ปกติเนี่ยครับเวลาอันนี้เป็นนักสื่อสารความหมายเนี่ยครับที่เขาพยายามทำความเข้าใจให้มันง่ายนะครับจะเห็นว่าพอโลกร้อนนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออุณหภูมิโลกสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นพอสูงขึ้นปุ๊บมันก็มีผลตามมาอีกหลายๆอย่างอย่างเช่นการระเหยของน้ำความสบายความอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต
เชิญท่านอธิบดีเลยครับ ครับ ครับ
นะครับหรือเรื่องโลกเรื่องการแพร่กระจายแต่ว่าในระหว่างที่มันร้อนเนี่ยฮะ มันมีความรวนอยู่ด้วยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าบางปีก็ร้อนมากบางปีก็เย็นจัด
ครับ
บางปีลมสงบมากบางปีลมแรงมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นความรวนเนี่ยฮะเป็นอีกสิ่งหนึ่งของปัญหาเลยที่เราจะต้องเจอเพราะว่าอย่างปีนี้พอเราเจอเรื่องโลกร้อนใช่ไหม
ครับ
คนจะเข้าใจว่าโลกร้อนเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยจะต้องสูงขึ้นน้ำทะเลต้องสูงขึ้นแต่ปรากฏว่าหญ้าทะเลตายเยอะ
ครับ อ่า
เขาบอกว่าหญ้าทะเลตายเพราะมันผึ่งแห้งนานคนก็งงว่าเอ๊ะก็ในเมื่อบอกว่าน้ำมันสูงขึ้นแล้วมันจะผึ่งแห้งได้ยังไงมันต้องท่วมตายสิ
อ่า ครับ ครับ
เพราะมันรวนไงฮะรวนแบบว่าเพราะว่าบางปีปีที่น้ำท่วมเยอะมันผ่านไปแล้วปีนี้มันกลายเป็นระดับน้ำต่ำผิดปกติอย่างเช่นตัวนี้ฮะกราฟนี่เห็นชัดเลยบางปีเนี่ยฮะปกตินี่คือค่าเฉลี่ยของการผึ่งแห้ง
อ๋อ อ๋อ ครับ
ของหญ้าปรากฏว่าปีนี้ฮะผึ่งแห้งนานกว่าปกติมากกว่า1 ชั่วโมงจากการที่โลกมันรวนขึ้นน้ำต่ำมากกว่าปกติ
ครับ อ๋อ อ่า
มาก 30-50 เซน
ครับคุณผู้ชมดูจากแท่งกราฟได้นะครับเพราะถ้าเราดูเฉลี่ยมันจะประมาณนี้
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
ปีนี้มันกระโดดไปนี่เลยปีนี้ก็สูงอยู่แล้วปีนี้กระโดดสูงมาอีก
ครับ ใช่ครับมันคือปีนี้คือช่วงเวลาที่หญ้าทะเลต้องผึ่งแห้งก็คือพูดง่ายๆต้องมาสู้กับแสงแดด
อ๋อ
ต้องไม่อยู่ใต้น้ำทั้งที่จริงๆมันควรจะอยู่ใต้น้ำนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำความเข้าใจกันก่อนว่ามันมีปัญหาอยู่2ลักษณะ
ครับ ครับ
คือการที่มันร้อนมากๆจนเดือดกับการที่มันรวนจนเดี๋ยวก็สูงเดี๋ยวก็ต่ำเดี๋ยวก็มากเดี๋ยวก็น้อย
ครับ
ซึ่งถ้าเราเข้าใจ ปัจจัยแวดล้อมเนี่ยเราจะพยายามเข้าใจตัวปัญหาได้ดียิ่งขึ้นและผลกระทบได้ดียิ่งขึ้นนะครับหน้าถัดไปครับคราวนี้พอเราพูดถึงโลกเดือดโลกร้อนนะครับ
อา
สิ่งที่เรากังวลหนึ่งในสิ่งที่เรามองเห็นผลกระทบมากที่สุดก็คือเรื่องปะการังฟอกขาวที่เราคุยกัน
ครับ
นะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่เราถูกพยากรณ์ว่ามันจะฟอกขาวเป็นวิกฤตโลกในปีที่4ในครั้งที่
ครับ
4ปรากฏว่า4ครั้งเนี่ยคือในรอบ30ปี แต่เฉพาะ10ปีเนี่ยครับนี่คือครั้งที่2 ถามว่ามันมีปัญหามากยังไงเพราะว่าปะการังมันโตช้าครับ
อ๋อ ครับ
ปกติกว่ามันจะโตตายกว่ามันจะกลับมาในสภาพเดิมได้เนี่ยผมเชื่อว่า5ปี10ปีหรืออาจจะเป็น5ปี10ปีขึ้นไป
ครับ
ถามคือปีในภายใน10ปีนี้มันฟอกขาวตายใหญ่2ครั้งมันไม่มีวันโตทัน
อา
พอปะการังมันมีปัญหาสิ่งมีชีวิตปลาความสมบูรณ์ของทะเลมีปัญหาหมด
อา ครับ
ตัวนี้ครับมันเป็นการพยากรณ์ให้เห็นเลยครับอันนี้ก็อัปเดตจริงๆว่าโลกมันร้อนขึ้นจริงๆแล้ววันนี้กราฟที่ทางโนอาได้แจ้งว่าพื้นที่เสี่ยงที่เราจะต้อง alert เรื่องปะการังฟอกขาวอะครับ
ครับ
แรงมากบางที่เนี่ยไปถึงเลเวล5 ปกติเนี่ยเลเวลสีแดงคือเลเวล2เนี่ยครับก็หนักมากแล้วปะการังก็ฟอก
อ้อ ครับ ครับ
50% แล้ว
ครับ
นะครับพอถึงเลเวล5เนี่ยหมายความว่าเรียกว่าตายเรียบนะครับอันนี้ประเทศไทยอาจจะยังโชคดีหน่อยที่อยู่ในช่วงต้นๆคือช่วงที่
อา คุณผู้ชม
ยังต้องระวัง
ดูภาพง่ายๆเอาเป็นว่าภาพอาจจะดูยากหน่อยแต่ดูสีไปเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
นะครับ ครับ ดูสีเป็นหลักครับ
สีแดงสีชมพูนี่คืออันตรายมาก
ครับ
อุณหภูมิสูงมากแต่บ้านเรานี่อยู่ตรงเนี้ย
ใช่ครับก็ทั้งฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็ทั้งฝั่งอ่าวไทยก็ยังอยู่ในช่วงสีเหลือง
ยังเป็นสีเหลืองๆอยู่ ครับ
ก็ยังโชคดีนะฮะ ที่ภูมิประเทศของเรานะครับมันอาจจะยังในรอบนี้มันอาจจะยังไม่มีปัญหานักแต่เราก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งยังจะร้อนจัดต่อเนื่องอีกเดือนหนึ่งซึ่งตอนนี้ครับทางกรมทรัพยากรทางทะเลร่วมกับเครือข่ายนักอนุรักษ์
อา อา ครับ
ปะการังเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเพราะว่าคราวนี้เป็นคราวที่4 นะครับใน3ครั้งก่อนเรามีบทเรียนมา
ครับ อืม
เราก็มีการทำแนวทางการตอบรับตอบแก้ปัญหาและการปะการังฟอกขาวตั้งแต่ก่อนเกิดเรามีระบบการติดตามเฝ้าระวัง
ครับ ครับ
นะครับเรามีการ monitoring ติดตั้งพวก Data Logger ต่างๆนะครับ
ครับ
ในการที่จะตรวจวัดอุณหภูมิใต้น้ำ
ครับ
ว่ามันสูงขึ้นจริงไหมหรือไม่จริงที่ไหนบ้างนะครับเพื่อให้เรารู้ว่าถ้าสูงขึ้นจริงแล้วมันฟอกขาวอย่างเริ่มฟอกขาว
อืม ครับ
เราก็ต้องลดกิจกรรมที่มันสร้างปัญหาเพื่อให้เหมือนป่วยปะการังฟอกขาวคือปะการังป่วย
ครับ
คนป่วยต้องพัก
อา
นะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มฟอกขาวเราก็ต้องลดภัยคุกคามอื่นที่ทำให้ปะการังมันเครียด
ครับ
อย่างเช่นการท่องเที่ยวการไปเหยียบย่ำหรือน้ำเสีย
อืม ครับ
แต่พอมันฟอกขาวเยอะอย่างเช่น 50% เราต้องงดตรงนั้นอ่ะเหมือนเราป่วยจนหายใจไม่ออกแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องทำกิจกรรมและลดเลย
ครับ
นะครับต้องงดกิจกรรมอื่นๆทั้งหมดแต่ปีนี้เป็นครั้งที่4เราเรียนรู้มาแล้วว่าต่อให้เรางดยังไงอาการมันรุนแรงเกินที่คนป่วยจะหายเองได้
อา
วันนี้เราก็มีขั้นที่3ขึ้นมาครับคือการช่วยเลย
ครับ อืม
นะครับพูดง่ายๆคือจับหาหมอเลยผ่าตัดช่วยเพราะปีนี้จะเป็นปีครั้งแรกนะครับที่เราจะให้เครือข่ายเฝ้าระวังเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงจุดที่ต้องฟอกขาวรุนแรงและ ปะการังแนวโน้มจะตายแน่นอน
ครับ
นะครับจากการคาดการณ์เรื่องพยากรณ์ที่มันจะร้อนไปต่อเนื่องอีกประมาณ 3-4 อาทิตย์นะครับเราจะมีการพยายามย้ายปะการังไปที่ที่ปลอดภัยในทะเลมันมีหลายชั้นนะบางจุดน้ำยังเย็นที่ลึกน้ำก็เย็น
ครับ
บางจุดมี shading มีเงา
อ่า
มีร่มเงานะครับหรือบางจุดเนี่ยเป็นจุดที่ปะการังมีความสำคัญจริงๆ
ครับ
ชนิดพันธุ์หายากปล่อยให้ตายไม่ได้ต้องมีการคลุม หรือป้องกันความร้อนโดยพิเศษเนี่ยอย่างเงี้ยครับปีนี้จะเป็นปีแรกเลยที่เราจะพยายามสู้กับมันครับ
อืม หมายความว่าสอง ก่อนหน้านี้เกิดมา 3ครั้งแล้วเราก็คือเราปล่อยวิธีการคือปล่อยให้เขาฟื้นเองู
ครับ ครับ ใช่ส งสุดก็ปล่อยฟื้นเองแล้วปิดพื้นที่ไม่ให้มีการท่องเที่ยวคืองดกิจกรรมทั้งหมด
อ่า แต่อันนั้นบทเรียนที่ผ่านมา
แต่ปรากฏมันก็ยังตายครับ
ยังไม่ใช่วิธีที่แบบว่าสูตรสำเร็จเราจึงมีวิธีนี้ขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
และก็คือนี่คือวิธีการเข้าไปช่วยเหลือแบบนี้เลย
ครับ ใช่ใช่แต่ก็จะเฉพาะในจุดที่เราประเมินว่าจำเป็นจริงๆเพื่อรักษาพ่อแม่พันธุ์มันไว้
อ่า ครับอืม
นะครับแล้ววันนี้ผมก็อยากเพิ่มเติมเพราะว่าโลกเดือดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเดือดร้อนกับใครบ้างมันไม่ใช่แค่ปะการังครับอยากได้ภาพถัดไปอะครับ
ครับ ภาพนี้มาแล้วครับ
ครับ
อ่า
หญ้าทะเลครับปีนี้เป็นปีแรกที่มันเดือดจนหญ้าทะเลซึ่งเราคิดว่ามันทนมาก
อ่า
หญ้าที่บ้านเราทำยังไงก็ไม่ตาย
ครับ
แต่หญ้าทะเลก็เหมือนกันฮะเราเชื่อว่าทนมากปีนี้เป็นปีแรกที่หญ้าตาย
นี่คือภาพนี้
นะครับ ใช่และตายเรียกว่าตายยันเง่านะครับ
อ่า
คือปกติตายอย่างเก่งก็มีใบขาดร่วงอาจจะติดโรคบ้างอีกสักพักก็จะงอกกลับมา
ครับ พอมีเง่าอยู่เขาก็จะออกมาได้
พอหญ้าทะเลมีเง่ามันก็จะออกมาเองแต่ปีนี้ฮะมันตายยันเง่าเลย
อ่าภาพนี้นะครับนี่คือเง่าเขา
ครับเพราะเราเชื่อมันผึ่งแห้ง
อ่า
แล้วมันตายนึ่งอยู่ข้างล่างคือเรียกว่าดินเนี่ยร้อนจนแม้แต่เง่าของมันที่อยู่ใต้ดินเนี่ยฮะมันอยู่ไม่ได้เราลองเหยียบดินดูด้วยเท้าเปล่าเราเห็นแล้วมันร้อนจริงๆฮะ
อ่า อ่า อ๋อ
แต่จริงๆเนี่ยถามว่าแล้วเราทำอะไรได้ไหมเราทำได้ครับเพราะว่านักวิทยาศาสตร์ที่ลงไปอย่างคราวที่แล้วที่เรามาเล่าสู่กันฟังอะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราสรุปมาแล้วว่าปัญหามันเกิดหลายอย่างมันมีความเครียดอย่างอื่นปนอยู่ด้วยเพราะฉะนั้น
อ่า
ถ้าเราเข้าใจปัญหามันเราก็จะค่อยๆลดความเครียดตรงอื่นมันก็จะเหลือความเครียดหรือปัญหาอยู่แค่จากเรื่องอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับและนอกจากนั้นเราเข้าใจผลกระทบมันมากขึ้นครับว่าหญ้าที่หายไปปุ๊บผลกระทบมันพยูนเต่าไม่มีแหล่งหาอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ยฮะมันก็เป็นผลกระทบที่เราอาจจะต้องบรรเทา
ครับ ครับ เกิดกับสัตว์ ครับ ครับ ครับ
ต่อเนื่องไม่ใช่แค่หยุดเพราะว่าปัญหาเรื่องโลกร้อนมันคงหยุดไม่ได้ทันทีแต่เราบรรเทาปัญหาได้หน้าถัดไปครับเพราะว่า
อืม ถ้าที่มีกำลังจะบอกว่าเราแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยไม่ใช่ว่าไปมัวแต่ดูแต่ปะการังฟอกขาวอย่างเดียว
ครับ ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าโลกร้อนเนี่ยมันมีผลกระทบกับสิ่งมีชีวิตและบ้านสัตว์ในทะเลทุกระบบนะครับและที่สำคัญที่สุดที่เราเพิ่งเจอปีนี้เหมือนกันครับ
อ๋อ ครับ นี่คือล่าสุดจริงๆแล้ว
ล่าสุดจริงๆเลยครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเต่าทะเลเนี่ยเป็นสัตว์ที่สำคัญในทะเล
อ่า ครับ
นะครับเป็น keystone species ที่ช่วยทำให้ทะเลมันสมดุล
ครับ
ปรากฏว่าที่ผ่านมามันเรียกว่าเกือบจะสูญพันธุ์ไปเราก็พยายามจะเอากลับมาฟัก
ครับ
นะครับช่วยมันปรากฏว่าการช่วยมันเนี่ยอุณหภูมิสำคัญมากครับกับการที่มันจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย
ครับ
ในอดีตเราก็สามารถรักษาสมดุลให้เพศผู้ครึ่งเพศเมียครึ่งปรากฏด้วยอุณหภูมิที่มันร้อนขึ้นจากโลกร้อนโลกเดือดเนี่ยครับ
อืม ครับ
ทำให้เต่าเพศเมียเยอะขึ้น
ครับ
เพศเมียเยอะขึ้นตัวผู้ก็น้อยลง
ครับ
ปัญหาล่าสุดที่เราเจอเลยครับว่า พอตัวผู้น้อยลง
ครับ
มันไม่มีการผสมพันธุ์นี่
อ๋อ
ไข่เต่ามะเฟืองล่าสุด3วันก่อนนะครับที่เราคิดว่าเขาจะต้องฟักออกมาแล้วลูกเต่าเกือบ100ตัวปรากฏไม่ออกเราก็ขุดดู
ครับ อา ครับ ภาพนี้ใช่ไหมครับ
ปุ๊บปรากฏฮะไข่ไม่ได้รับการผสมเป็นไข่ลม
อา อ๋อ
และเน่าหมดนะครับน่าเสียดายมากแม้แต่ลูกเต่าที่เหลือเราเอามาช่วยนะครับนี่เป็นภาพที่น่าสงสารมากคือ
โอ้ ครับ
ระบบที่เราเลี้ยงอะฮะก็ทนร้อนไม่ไหว
อืม
เต่าร้อนตายนี่ขนาดนี่อันนี้อาจารย์ธรก็อยู่ที่นี้นะครับนักวิจัยก็พยายามจะช่วยมากที่สุดเท่าที่ช่วยได้และนี่คือการปั๊มหัวใจเขานะครับแต่มันก็ไม่รอด
ครับ ครับ ครับ
นะครับอันนี้ผลกระทบของโลกร้อนมันเดือดร้อนทุกหนแห่งจริงๆในทะเลครับผม
โอ้นี่เป็นภาพที่เป็นรูปธรรมอย่างยิ่งเลยนะครับที่ผมว่าเป็นภาพล่าสุดเวลามีเต่ามาเฟืองหรือเต่าทะเลมาไข่
ครับ ครับ ครับ
บนอย่างภูเก็ตหาดไม้ขาวอะไรที่เรารู้จักกัน
ครับครับ ครับ
เราจะภูมิใจเราจะดีใจกัน
ครับ
แต่ภาพนี้มันฟ้องอ่ะ
ใช่เพราะเราภูมิใจกับความสำเร็จว่ามันกลับมาแล้วหลังจากที่เราพยายามช่วยกันมันหายไปเป็น10ปี
มันไม่มีใครรอดอ่ะ อา ครับ
พอมันกลับมาปีนี้กลับมา4รังเราดีใจมากแต่ปรากฏว่าโอ้โห
ครับ
มันก็ยังมีปัญหาที่ท้าทายเราอยู่ครับ
โอ้
ครับ
ท่านอธิบดีมาอัปเดตให้ผู้ชมทราบแบบนี้แล้วจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมในตอนนี้ครับเชิญเลยครับ
ครับก็ตรงนี้คือผมเชื่อว่าเรายังช่วยกันได้นะครับมันยังไม่สายเกินไปนะครับอย่างน้อยสิ่งที่เราทำได้เลยก็คือลดปัญหาอื่นๆที่ลงไปในทะเลที่มันจะทำให้สัตว์ทะเลมีความเครียดมากขึ้นอย่างเช่นเรื่องของน้ำเสีย
ครับ
เรื่องของขยะทะเลอันนี้เราทำได้กับตัวเองเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากที่บ้านแล้วนอกจากนั้นถ้าอะไรที่เราช่วยเหลือได้เพราะตอนนี้ปัญหามันเกิดขึ้นทุกหนแห่งจริงๆนอกจากจะลด
ครับ
ภัยคุกคามที่เราทำแล้วนะครับถ้าเราสามารถช่วยกิจกรรมอนุรักษ์ทะเลได้ทั้งหลายก็อยากให้ช่วยกันนะครับครับ
ครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจนะครับเรื่องของปะการังฟอกขาวที่เรากำลังพูดถึงนี้ไม่ได้เป็นการห่วงเฉพาะปะการัง
ครับ
มันเป็นดัชนีหนึ่งที่ฟ้องว่าโลกกำลังร้อนกำลังเดือด
ครับ
แล้วผลที่มันเห็นตรงหน้าคือปะการังมันเป็นสีขาว
ครับ
แล้วก็ตายลงเป็นจำนวนมากแต่ผลที่มันจะเกิดจากมันต่อเนื่องไปอีกอ่ะเพราะปะการังคือแหล่งอนุบาลแหล่งที่อยู่อาศัยจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศทางทะเล
ครับ ใช่ครับมันคือบ้านของสัตว์น้ำการไม่มีบ้านมันก็แย่ครับ
มันมีปัญหา ถ้าตรงนั้นมีปัญหา มันคือสิ่งที่ท่านอธิบดีกำลังพูดอยู่ทั้งหมด
ครับ
เราที่ช่วยได้เราไม่ใช่ไปช่วยกันรักษาปะการังอย่างเดียว
ครับ
อย่างอื่น
ครับ
ไม่ปล่อยน้ำเสียไม่เอาครีมกันแดดที่มีผลกับปะการังลงทะเลอะไรที่เรา
ครับ ครับครับ
รู้ๆกันนี่คือสิ่งที่ช่วยแล้ว
ครับครับใช่ครับ
นี่คือการที่เราจะช่วยกันกู้วิกฤตเกิดขึ้น
ครับครับ
โอ้โหผมว่าเรื่องนี้สำคัญมากแล้วภาพสุดท้ายผมว่าเป็นภาพที่สะเทือนใจมากที่เราอุตส่าห์คิดว่าเต่าทะเล จะมาเป็น
จะกลับมาแล้วครับ
สมาชิกของเราจะกลับมาแต่กลับไม่ได้
ครับ
กรมทรัพยากรทางทะเลเราจะทำอะไรต่อไปเพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการรักษาทุกอย่างเอาไว้ต่อไปครับ
ครับก็ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความร่วมมือของทุกภาคส่วนจริงๆครับเพราะวันนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมมันแฝงอยู่ ทุกกิจกรรม
ครับ
มันอยู่ทุกพื้นที่เพราะฉะนั้นเนี่ยฮะ สิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดคือการผูกคนกับทรัพยากรอยู่ด้วยกัน ครับเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องรู้และตระหนักว่าทุกอย่างที่เราทำเนี่ย มันมีสองด้านเสมอถ้าทำดีมันก็
ครับ
ช่วยทรัพยากรถ้าทำไม่ดีมันก็ทำลายทรัพยากรก็คือบ้านของเราไปในตัวก็ต้องช่วยกันครับ
ครับก็หวังว่าชาว Go Green ของเรานะครับเราจะช่วยกันครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นกับธรรมชาติของเราและกู้โลกของเราใบนี้กลับมาครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีนะครับ
ครับขอบคุณคุณแจ็คครับขอบคุณครับ
หวังว่าถ้ามีความคืบหน้าอีกเราจะมาเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านทราบอีกนะครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามกันครับว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360องศา Go Green ครับ